They Market adjacent to Charlay River is one such place. Becoming increasingly popular amongst the bark-challenged 15 to 25 year old set. Here you will find a veritable smorgasbord of fabulous clothing, you haven't considered available for the market. Oh a word of warning, however, watch your back, side, front and head that the roads huh? are still fully operational yeah. and right near a bus terminal. So you will be competing with the traffic for terra firma in, huh? Here is where the other markets can to buy mean? their goods and sell on to you. Absolutely fabulous bargains that to be had, jeans for 290 Baht, that is before bargaining, shoes, handbags, and a vast array of great stuff in street vendors. It's high time my good old Coevolution t-shirt got an upgrade. This is just the place, line superhero t shirt let's find out how much they cost. Um, any car makeup? I like that. I like that. Okay. Pretty much every man, woman, and his dog okay. is sporting some okay. sort of okay. design on their skin these days. The tattoo section here is a must mention. Now, these days, personally, I reckon you stand out more without the tattoo. But if it's something that you would like to um, add to your body, come in. The smaller tattoo start at a thousand baht and of course the more time involved, the more intricate the work. The price increases uh, drastically. You uh, place your order here within the market, and you're taken nearby to a shop and one of the three tattoo artists that belong to this store. will do it for you. Simple as that. If tattooing is your thing, then you'll find several shops here to choose from, and again at extremely reasonable prices. A full body tattoo, for example, which is done over a quarter of <coughs> a month in several cities, will set you back around 60,000 baht here, as compared with around 100,000 baht in Co San Road, for example. อยู่เมืองนอกไม่มีนะคะเพื่อนอยู่ร้านจีนที่บ้านเองก็ไม่มีแต่ว่าจะมีที่เขามาขายร่วมตามวัดไทยอะไรเงี้ยมีเทศกาลตามวัดไทยก็อาจจะมีนะแต่ว่าไปเจอที่ร้านจีนหรือว่าตามชมประจันวิญญาณช่วยน้ำหวานเนี้ยนะที่แต่ว่าอันนี้ก็ซื้อมาหวี40บาทนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะมาแกะหอยแป๊บหนึ่งก่อนเด้อมาด้อค่ะแกะหอยเสร็จแล้วหอยสดสผักสดเดน่าจะผักอันนี้กินไม่โฟรเร น้ำจิ้มซีฟูด้ดสงปตำกินให้หน้ำใจไปูกใจจะกินอะไรด้วยความสวยความสุขตน่แกแต่ใจกิน ยกองันก็ไม่ได้กินหอยแค็งนะคะเพื่อหอยแค็งมีแต่แช่แข็งไม่ได้มีสดมีแต่หอยนางรมช่วยปรันแขตยาวนานแรับสพนั้ศีษะสมก้ิสนด้วยะและมิซากิทํไมต้องธนาคารกรุงเทพเพราะใส่ใจเพื่อให้การทําธุรกรรของเราปลอดภัยขึ้นแถมยังเป็นรายไร้ที่ออกมา ที่งเนีอกว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากตากาปปิดท้ายกันที่ช่องของอตีนะคะกับลนน่าคาที่สหรัฐค่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายคัแถท้ายด้วยเหตุกอนด้วยค่ะมีโแฟรามนลสดมยลแบบนือย อันน้ำจิ้มซีฟูด้ดอร่อยนะคะเพื่อนลงฮะกินเสร็จก็ไปจตะลีข้างนอกกันต่อเอไม่ได้ถ่ายข้างนอกให้เห็นเพราะว่าช่วงนี้อีกเข้า<อ> เอมาลุยบ้านอมาลุยดูบ้านอย่างเดียวมาตรวจบ้าน,านก็เจอปัญหาอีกแล้วค่ะปัญหาเรื่องบ้านก็แม่คือมันยังไงไม่รู้มันหลายอย่างท่อน้ำประปาท่อน้ำประปาแตกท่อน้ำประปาได้ถังบ้านแตกแต่ที่นี้มันซึมขึ้นมาพอมันซึมขึ้นมามันจะเห็นมันจะเห็นแบบสีมันเปลี่ยนเลยตรง มมุตรงตามมุมข้างล่างอ่ะสีมันเปลี่ยนเลยจากข้างบนมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมข้างล่างจะเป็นสีฟ้าเข้มตอนแรกเราไปคิดว่าเขาไม่ทาสีให้ตอนแรกไม่ได้อีกใจนะคิดว่าเอ้ยตรงนี้ไม่ได้ทาสีพอไปดูอีกวันรุ่งขึ้นกลายเป็นว่าแบบว่าเขาบวมขึ้นมาก็เลยแบบว่ามันต้องแบบน้ำเปืือนมันก็เหนื่อยใจอนะไมหรือ ให้รื้อแล้วก็ตอใหมการเท่าการเดินเดินท่อปราปาน่ะถ้าเกิดเดินถ้าเดินเท่อประปาฝั่งดินแล้วมันจะแก้ลําบากแก้ยากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเดินท่อรอยเนี่ยมันจะง่ายมันมันมันจะแก้ง่ายกว่าถ้าเดินท่อรอยอ่ะ <c oughs> เราก็เลยมามัวแต่วุ่นๆอยู่เลยไม่ได้ก็เลยได้ถ่ายแต่ตอนทํากินหรือตอนกินบนห้องแต่ว่าไม่ค่อยได้ไปถ่ายนอกข้างนอกเท่าไหร่ว่าเราไปถ่ายไปไปกินอะไรกันแต่จริงๆแล้วก็ไปไปกินแต่ว่าางทีก็มีเสียงเพลงเราก็ถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ย Always, วันเมื่อวันกอ่นกอนไปกิน, <ไป S 2> นข้าวแฟนลับที่ภูเก็ตมาวันกอ่อนไปเจอป้าสาป้าสาที่โลตัสป้าสาน่ารักมากเลย แกก็แนะนําอย่างดีเรื่องเรื่องเรื่องบ้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแกก็แนะนําให้คาแนะนําอย่างดีภาษาภาษาที่ภูกเกตนะ็ตเนาะแล้วเจอภาษาที่ภูกเกต็ตเมื่อคืนนั้นก็ไปกินข้าวกับแฟนคลับที่ภูกเกต็ต ตาแล้วแหละแกเดินเข้าไปกันร้านแกจะบอกนี่ไงนี่ไง่ไงเจ้าเอกครัวฮล้วนดอะยังวิ่งตามเรามาแกน่ารักมากน้องเอ๋น้องเอ๋ป้าจำน้องเอ๋ได้น้องเอ๋ครัวฮอลแลนด์ป้าดูยูทูบดูทุกวันเลยลูกปา้าจ๋าแกน่ารักมากเลยอือก็ แนะนาเรื่องการซื้อบ้านเรื่องการเลือกที่ที่จะซื้อที่ภูเก็ตอะไม่ใช่เหมือนที่อื่นนะคะเพื่อนที่ภูเก็ตอะถ้าซื้อบ้านต้องดูด้วยนะบางบางบางโครงการอะมันจะมีเรื่องปัญหาน้ําน้ําที่ภูเก็ตมันจะมีน้ําแดงก็มีนะคะเพื่อนน้าแดงแดงก็มีนะมีปัญหาเรื่องน้ํานะคะแล้วก็ ดินนี่จะเป็นดินถมดินที่เขาแบบว่าถมหรือว่าเป็นดินเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ดูหลายๆอย่างนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนะ องคันจะบอกว่าถ้าไปซื้อคอนโดได้ตั้งหลายหลังสามสหลังใช่ไหมไปซื้อคอนโดได้ทั้งสองสาหลังเกว่าเกเปลี่ยนใจซื้อคอน,นโดไหมได้ทั้งสามทีหลัง้ไมออ่เอา ขับรถตะเวนไปดูพวกแหลมพมเทพพวกหาดต่างๆอะไรเงี้ยนะคะเพื่อนก็ขับรถไปนะเราก็ขับรถไปนะแต่เราไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูกันเราก็เกรงใจเพื่อน,เพ,อนเพราะว่าเราถ่ายหาด ทีไรก็ไม่ค่อยมีคนดูไงก็เลยไม่ค่อยถ่ายตั้ง่ะกินสุปตามซีฟู้ดสมัยก่อนเรากินขนมจีนกับผักนี่นะผักบุ้งนะสมัยก่อน ไม่รู้ว่ากินผักบ,บุ้งสดๆนะขนมจีนกับผักบ,บุ้งสดๆแถวบ้านเราเรากินแบบาานี้กับกับโจ๊กตำอ่ะกับอะไรนะมะละกอเส้นมะละกอสดนี่ปลานะคะเพื่นอนต้มปลานะ่ะ

The CEOs that have been in the White House recently and all the announcements that these CEOs have made, including his, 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 his last week when Exxon was in and talked about a, a multiple billion, tens of billions of dollars investment in the Gulf of Mexico where they're going to create 35,000 new jobs. We had many other CEO announcements in the White House and all of them have said to the President when they talked to the President, we are creating these jobs because you and your policy เราถามความคิดเห็นเพื่อนๆนะคือมันมีเคสเคสหนึ่งเขามาถามเอ๋มันมีเคสเคสหนึ่งเ่าถามเอว่าเลือกับแฟนมีลูกด้วยกันลูกผู้หญิงมีลูกสองคนนี่แหละ กับผัวเก่าคนหนึ่งกับผัวใหม่คนเนี้คนหนึ่งแต่ผัวใหม่เนี่ยก็คือกำลังมีปัญหากันอยู่มีคนอินบ็อกมาถามเองนะช่วงนี้จะไม่ได้ตอบข้อความเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจะต,ตอบที่ YouTube แต่ว่าที่ Facebook ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่นะแต่พอดีเมื่อคืนเข้าไปเห็นพอดี เลิกกันลูกอะอยู่กับผู้หญิงผู้หญิงเอามาเลี้ยงผู้ชายเขาก็แต่เหตุที่เลิกกันเพราะว่าผู้หญิงกระดาพ่อแม่ผู้ชายผู้หญิงนะนะกระดาพ่อแม่ผู้ชายด่าระการว่าพ่อแม่ผู้ชายเป็นขยะเป็นนงเป็นมันเป็นนี่ผู้ชายก็ทนมานานผู้ชายนะเขาก็ทนมานาน And here are some the reductions that reductions considering here the the White some House of is ถึงจ,จุดหนึ่งผู้ไทยทำไม่ได้ก็เลยต่อย้วยตบผู้หญิงคนนั้นแผู้หญิงคนนั้นเขามาคุยกับเรา <c oughs> <c oughs> เราก็คุยปกตินั่นแหละหรอว่าถ้าจะขอคำปรึกษาต้องพูดอมาให้หมด เราเคารพพ่อแม่เขาไหมเขาเคารพเราไหม <c oughs> แต่เดิมผู้หญิงอะ่ะไม่เคยเคารพพ่อแม่ฝ่ายชายเลยเพราะว่าพ่อแม่ฝ่ายชายจนดาวพ่อแม่ฝ่ายชายแต่พดออิคียะ <c oughs> ทั้งๆที่ตัวเองก็แบบว่าคือคนแก่อยู่บ้านนอกนะที่เลาเมายาใช่ไหมแต่ว่าก็กินปกติเขาก็อยู่ปกติเขาไม่ได้ไปละกานใครคนแก่ต่างจังหวัดน,นะก็อพอไปเจอ ผู้หญิงอะ่ะเขาจะไฮโซนิดหนึ่งพอไปเจอเลยผู้ชายพอไปเจอพ่อแม่ผู้ชายอญาติผู้ชายเขาก็หาว่าญาติพวกเธอขยะพ่อแม่พวกเธอมีแต่ขยะอะไรเงี้ยเหมือนเขาเรียกพวกขยะสังคมอะ่ะผู้หญิงนะเขาเรียกฝ่ายชายแบบนั้นส่วนฝ่ายชายก็รักก็อดทนรักด้วยกันอดทนด้วยกันมานานมีลูกด้วยกันคนหนึ่งลูกระนาณ ตอนนี้ประมาณสามสี่กวบได้ไมั้งเขมีลูกด้วยกันคนหนึ่งตอนนี้ก็คือเหมือนประมาณว่า่สยชายใส่จะอดทนมานานแล้วแหละกับผู้หญิงคนเนี้ยฝ่ชายอดทนมานานแล้วแหละกับผู้หญิงคนนี้นานาก,นนก็เลยหมดความอดทนทะเลาะกันก็ตบตีกันก็ตบตีกันต่อยกันผู้หญิงถึงขั้นเข้าไปรโรงพยาบาลน,นะแต่ว่าตัวผู้หญิงเองก็กินเหล้า ตัวผู้หญิงเองก็กินเหล้าสูบบุรีเที่ยวเตตรีเหมือนกันเป็นผู้หญิงที่เที่ยวเตตรีเหมือนกันตัวผู้ชายเป็นคนไม่เที่ยวแต่เป็นคนกินเหล้าเป็นคนเหมือนก้นเก็บกดไงอือเพราะว่าตัวฝ่ายชายอะ่ะพ่อแม่ยากจนไงตัวฝ่ายหญิงเหมือนพ่อแม่เขารวยอะไรเงี้ยแล้วพอมาอยู่มาวันหนึง่งอยู่มาวันหนึง่งเขาก็ <S <S เลิกกัน ด้วยเหตุผลที่ว่าผู้ชายซ้อมผู้หญิงผู้ชายซ้อมผู้หญิงนะและทีนี้พอก็เลิกกันได้ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละพอสักพักหนึ่งเลิกกันได้เดือนสองเดือนผู้ชายเนี่ยมันสไตล์มันประมาณว่าผู้หญิงเนี่ยคิดถึงผู้ชายพยายามจะง้อทางไลน์หรืออะไรเนี่ยแหละแต่ผู้ชายไม่เอาด้วยละผู้ชายเริมจะไม่เอาด้วยละผู้ชายเริ่มแบบว่าความห่างมันก็เริ่มห่างกันไปอะไรเงี้ย แล้วทีนี้อยู่ดีๆเหตุเกิดว่าผู้ชายผู้ชายเนี่ยจำจำไอจีของผู้หญิงได้ก็เข้าไปโพส์โพส์ไอภาพโป๊โพส์ภาพเปลือยของฝ่ายหญิงนี่แหละทั้งทที่ผู้ชายนะมันมองมองมองดูเป็นคนที่แบบว่าไม่น่าจะทําแต่ก็ทํานะโพส์ภาพเปลือยภาพไอจีภาพที่นอนกับผู้หญิงเอามาลงหมดเลยอืม อ่ะมาลงมาเลยฝ่ายญิงเขาก็เลยมาถามเราว่าอย่างนี้เขาควรทํำยังไงก็ถามว่ามีใครแคปหน้าจอทันไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เหตุผลไม่ได้นะเพราะว่าเราก็คือคือถ้าเราจะถามเพื่อนไงว่าถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนจะให้เหตุผลว่าไงนะเราบอกว่าเราจะขออนุญาตเอามาเล่าให้เพื่อนเพื่อนเขาให้เหตุผลเองแล้วกันแล้วตัวเองก็ไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆนแล้วกันว่ามีคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนเขาว่ายังไงมัาง นะมีคอมเมนต์เพื่อนๆก็พ,พูดว่ายังไงเขาก็อยากให้เราคือน้องผู้หญิงเนี่ยเขาเอามาเล่าให้เราฟังนะเขาไม่อยากให้เรามาพูดเขาบอกว่า,วาตัวเขาเขาก็เขาก็รูตัวว่าเขาดูถูกฝ่ายแม่พ่อแม่ฝ่ายชายว่าขายะสังคมรุ่นนั่นนี่ตัวเขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีอะไรตัวเขาก็กินเหล้าสับเบรเทมอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขากินอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ดีดี ฝ่ายชายที่มองว่าเป็นคนดีมาตลอดอะไรเงี้ยอยู่ดีก็เอาแบบภาพที่เคยนอนกับผู้หญิงเนี่ยภาพที่เคยนอนกับผู้หญิงทาทาทุกอย่างกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเอามาโพสลงไอจีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเาาพื่อนผู้หญิงเขาก็เลยมาคุยกับเราว่าอย่างงี้เขาจะทำทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเรา <laughs> แนะนํามไม่ได้ในเคสกรณีอย่างงี้แต่ว่าถ้าจะให้พี่คุยพี่จะคุยออกกาศแต่พี่จะไม่เอ่ยชื่อว่าใครเขาบอกว่าได้เดี๋ยวหนูจะไปอ่านคอมเมนต์เองว่า พวกพี่ๆหรือเพื่อนๆของของพี่อ่ะเขาใช้คาแนะนําว่ายังไงเออนะคะเพื่อนๆมันคือถ้าในความรู้สึกของเอนะเอก็พูดว่าคิดว่าราคากระแรงมันก็ด้วยกันทั้งสองฝ่ายผู้หญิงก็ใช่ย่อยผู้ชายก็ใช่ย่อยผู้ชายเงียบๆแต่เอานะแต่ผู้หญิงก็แบบว่าเหมือนด่าเขาด่าพ่อแม่เขาสารพัดอะไรงงอะไรอย่างนี้อือ แต่ผู้ชายพอเลิกกันแล้วก็ไม่จบแทนที่จะเลิกกันแล้วมีลูกด้วยกันคนหนึ่งแทนที่จะจบไม่จบอีกไปเอารูปโป๊ไปเอาอะไรมาปล่อยใน IG อะไรอย่างเงี้ยตอนที่นอนด้วยกันอะตอนที่นอนด้วยกันก็ถ่ายวีดีโอแล้วก็จะเอามาปล่อยใน IG จคนใน IG จเขาก็เห็นกันเต็มอะไรเงี้ยแล้วก็มาถามวิ่งมาถามเอบอกว่าอบอกว่าเอให้ความเอให้ความเห็นไม่ได้แต่ว่าถ้าจะใ,ให้พี่พูดในวีดีโอเนี่ยพี่พูด ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ได้แต่ว่าถ้าจะให้พี่จะให้พี่เป็นฟีรานีหรือให้พี่เคลียร์ปัญหาอะไรเงี้ยพี่ไม่สามารถเคลียร์ได้เพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคนพี่ไม่ได้อยู่ด้วยตลอดย4ิสีชั่วโมงพี่ไม่รู้หรอกว่าตัวเองไปทําอะไรกันหรือฝ่ายชายไปทําอะไรหรือผู้หญิงไปทําอะไรไม่รู้ว่าใครผิดมากไม่รู้ว่าใครผิดน้อยเพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตคือง,งดให้คําแนะนําในด้านในเรื่องแบบเนี้ยให้ไม่ได้นะเพืนน่อน เอ็กก็ไ <meets> ม <Gil ets> ่ร <wh <slop which S 2> ู้จะให้ยังไงก็ในเมื่อเขาพูดออกมาอย่างนี้เอกก็ไม่ให้ยังไงถ้าถ้าเาเป็นเพื่อนเพื่อนจะให้ยังไงเพื่อนเพื่อนก็มีความเห็นยังไงก็แบบว่าคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะเอกก็แบบเอกก็อ่านเมื่อคืนเอกก็แบบรู้สึกตกใจก็เลยแบบตอบไปเลยนะแบบจริงๆแล้วเป็นเวลานอนของโรงแันนะก็เลยมานั่งคุยกับน้องเขาสักพักใหญ่ๆนั่นแหละมานั่งคุยแบบว่ามานั่งคุยพิมพ์โต้ตอบกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขออนุญาตน้องเขาว่า เดี๋ยวนนพี่จะมาคุยในวิดีโอแล้วน้องก็ดูคอมเมนต์เอาแล้วกันว่าพี่ๆเขาให้คําแนะนำยังไงหรือเพื่อนเขาคอมเมนต์ไปยังไงน้องก็เลือกเอาแล้วกันนะคะนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ไปก่อนเนอะก็นะเหมือนเราเหมือนเราเป็นที่ระบายของน้องเขาอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็ช่วยน้องก็ได้เรา,าก็ช่วยนะแต่เราก็ไม่ได้ <Walking in your language> ตัดสินใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆเนาะไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนินทาชาวบ้านอีกแล้วเข,เ,ขเขาเขาเขาเต็มใจให้เราพูดนะเราไม่ได้แบบว่าหยุดดีเอาเขามานินทานะคะเต็มใจให้เราพูดเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าเพื่อนเพื่อนทุกคน,นี่ยจะคอมเมนต์กันยังไงเขาก็จะได้แบบว่ามาดูคอมเมนต์แล้วเขาก็จะได้แบบเขาไม่รู้จะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้จะพึ่งใครหรอกเขาไม่รู้จะทํายังไงไงเขาไม่รู้จะทํายังไงเขาก็เลยมาปรึกษาเรานะคะเพื่อนๆเนานะบ๊ายบาย